ไม่เคยให้โอกาสในการที่จะกล้าสร้างสรรค์มาก่อนเลย แล้วอยู่ดีพอมันแบบเหมือนโลกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเนาะแล้วก็แบบอ้าวทุกคนเราต้องสร้างสรรค์กันแล้ว มันอาจจะกล้าอยู่2-3ที แล้วท้ายสุดมันก็ไม่ทำแหละ
พอถึงเวลาจริงๆอ่ะก็คือเข้าไป take charge
ทำเลยปุ๊บทำแบบนี้นี่นี่ไอเดียที่เคยบอกมาปุ๊บถูกปัดตกแล้ว
ในใจของคนส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีความแบบการให้แต้มอ่ะ
อืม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 
ซึ่งหัวหน้าให้แต้มบวกกับเราอ่ะเราก็จะมีแต้มบวกในใจที่เราติ๊กอยู่ในใจละ
อืม
เช่นเดียวกันถ้าเขาให้แต้มลบกับเราคือด่าเราบ่อย <laughs> เราก็จะมีติ๊กแต้มแล้ว มาอีกแล้วอะไรเงี้ย
ไม่คุย ไม่อยากคุยกับมันเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามันพลาดแล้วหัวหน้าซ้ำล่ะ
หัวหน้าจะซ้ำไม่ซ้ำเนี่ยบางทีก็เป็น factor ที่เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้คือเราซ้ำตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยคมอ่ะอันนี้หล่อเลย
อ่ะมันก็เป็นธรรมดาที่พอเจอบ่อยๆเราจะรู้สึกเชื่อแบบนั้นแต่ความเชื่อแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เราแบบเติบโตได้เนาะ
เหมือนเราเพ่งไปที่สภาพแวดล้อมว่าเป็นตัวทำให้เราเป็นอย่างนั้นน่ะสุดท้ายเราต้องกลับมายืนหยัดที่ตัวเราให้ได้ด้วยว่าแล้วเราจะอยู่อย่างนี้หรอ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการเสียดายเจ้านายไม่เคยบอกบอกบอกนะคะเดี๋ยว EP นี้เราก็จะมาพบกับคุณกิติไตรรัตน์นะคะ
ครับ
โค้ชชื่อดังของเราที่มี
อ่ะ
follower เป็นจำนวนมาก <laughs> แซวเพื่อนนะ
follower
ก็วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของเมื่อเจ้านายไม่กลัวพลาดลูกน้องจึงกล้าลอง
อ่าโอเค
จริงๆขอเชื่อมโยงนิดนึงเนาะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลายองค์กรที่อยากให้ สร้างนวัตกรรมทีมงานสร้างนวัตกรรมสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาถูกไหมมันก็จะมีเรื่องของการที่ต้องกล้าในการที่จะลองสิ่งใหม่ๆ
อืม อืม
แต่เราจะพบว่าในหลายๆองค์กรโดยเฉพาะในองค์กรในไทยนะที่เราเคยเข้าไปทำงานเนี่ยเราพบว่าหลายๆที่พนักงานเองอ่ะก็ไม่กล้าที่จะลองผิดลองถูก
อ่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นความขัดแย้งเล็กๆอะว่า
อยากได้อยากให้มันแบบสร้างสรรค์
ใช่อยากให้มันเกิดสร้างสรรค์
แต่คนก็ไม่กล้าทำ
ใช่แต่คนก็ไม่กล้าทำเนาะ ทีเนี้ยก็เลยอยากจะชวนคุยว่าคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
หลายๆปัจจัยแต่สิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเหมือนกับว่าบางทีอ่ะอยู่ดีๆมันเหมือนกับไม่เคยให้โอกาสในการที่จะกล้าสร้างสรรค์มาก่อนเลย แล้วอยู่ดีพอมันแบบเหมือนโลกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเนาะแล้วก็แบบอ้าวทุกคนเราต้องสร้างสรรค์กันแล้ว <laughs> มันเหมือนกับมัน หน้ามือเป็นหลังมือเกินไปแล้วบางทีมันก็ไม่เชื่อเนาะว่าจะให้สร้างสรรค์จริงใช่ไหมเดี๋ยวพอสร้างสรรค์มาเสร็จปุ๊บด่าสร้างสรรค์มาแล้วเสร็จก็แบบไม่ได้ปัดตกตลอดอย่างเงี้ยมันอาจจะกล้าอยู่2-3ทีแล้วท้ายสุดมันก็ ไม่ทำแหละ
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนแบบไม่กล้าที่จะออกนอกกรอบเนาะ
ใช่ ใช่
ทีนี้ถ้าในมุมมองอ่ะคิดว่ามันเคยมีแบบประสบการณ์หรือสถานการณ์ที่เห็นชัดไหมว่าแบบมันเกิดจากเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยแล้วมันทำให้คนแบบเกิดความแบบรู้สึกว่าไม่กล้าลองอ่ะหรือว่าทำไปก็อาจจะไอเดียไม่ได้รับการสนับสนุนหรือถูกปัดตกอะไรเงี้ยพอจะมีประสบการณ์เล่าให้ฟังไหมคะ
อือหือ โอเคเวลาทำงานโดยเฉพาะยิ่งงานที่มันมีความเร่งด่วนและต้องการผลลัพธ์ที่มันชัดเจนแล้วก็ผลลัพธ์ที่มันเร็วมากๆเนาะด้วยเวลาที่มัน scope บางทีอะ บอกไอเดียหน่อยแต่เวลามัน scope อยู่แค่นี้ต้องจบภายในเดือนนี้เดือนนี้ต้องมีผลงานต้องมียอดต้องมีเป้าต้องมีอะไรต่างๆพอมันเร่งแบบนี้มากๆพอถึงจุดหนึ่งตอนแรกเสนอไอเดีย
อืม อืม
พอเสนอไอเดียไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูแล้วไม่ ท่าทีไม่น่าจะได้ อ่ะเราความเป็นหัวหน้าเราต้อง take charge ถูกปะเพราะเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้เราก็เข้าไป
อืม
แทรกแซงเลยทำเลยปุ๊บทำแบบนี้นี่นี่
อืม
อ่ะไอเดียที่เคยบอกมาปุ๊บก็เริ่มถูกปัดตกแล้วเกิดเป็นประสบการณ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองให้ทำอีกประสบการณ์ที่สอง จบ
ซ้ำแล้วก็ซ้ำๆวนลูป
ซ้ำ ภาพซ้ำก็จำแล้วก็เป็นธรรมดาแล้วมันก็จะวนแบบนี้วนไปเรื่อยๆแล้วท้ายสุดปุ๊บ หัวหน้าก็จะมีความรู้สึกว่าต้องถึงมือฉันตลอดฉันก็ต้องจัดการเองตลอดขอเท่าไหร่ก็ไม่ได้ครั้งนี้ก็เริ่มไม่ขอก็เริ่มสั่ง ก็จะวนลูปประมาณนี้
พูดประเด็นนี้น่าสนใจเนาะมันเป็นมองคนละมุมอะคือในมุมน้องเนี่ยเวลา
อืม
เขาไม่เคยถูกเตรียมตัวในการที่จะต้องมาคิดสร้างสรรค์นะแล้วเราโยนไอเดียโยนอะไรไปบางอย่างเป็นโจทย์ให้เขาคิดอะแล้วบางทีมันจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
อ่า ใช่
กว่าที่ไอเดียนั้นมันจะถูกผุดขึ้นมาเพราะมันไม่ถูกฝึกเนาะกับอันที่สองก็คือในมุมมองหัวหน้างานเองเนี่ยเขาก็จะมีบทบาทหน้าที่บางอย่างที่มีข้อจำกัดที่เราอาจจะไม่รู้อันนี้พูดในเชิงคนเป็นหัวหน้านะเราอาจจะไม่ได้บอกน้องหรือเราไม่ได้บอกไปก็คือว่าเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไอเดียที่เราต้องการเนี่ยมันมีเวลาเท่าไหร่โปรเจกต์นี้ความสำเร็จมันควรเกิดขึ้นในระยะเวลาเมื่อไหร่สิ่งที่เราไม่ได้บอกน้องไปอ่ะหรือเจ้านายไม่ได้พูดออกไปก็คือว่าเราไม่ได้บอกว่า
เออ ใช่ อืม
scope ของการทำงานของเราอ่ะมันคืออะไรเวลาที่เรามีจำกัดอ่ะคือเท่าไหร่แล้วเราก็อาจจะมีเรื่องของงบประมาณด้วยนะ
อืม อ่ะ
ที่เราได้รับมาจากเบื้องบนและเราก็ไม่ได้บอกน้องว่าเอ้ยเรามีความเสี่ยงที่เราต้องรับอยู่ที่เท่าไหร่
อ่ะ เรารับได้แค่นี้ความเสี่ยงอยู่เท่านี้ซึ่งบางทีไป่บอกน้องน้องก็ไม่เข้าใจ
ใช
ก็ไม่เก็ตด้วยซ้ำ
เออ
เออ
ทีเนี้ยไอสถานการณ์ที่เมื่อกี้กิติเล่ามันก็เลยเกิดขึ้นก็คือว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะ หัวหน้าเห็นท่าทีไม่ได้แล้วก็คือเข้าไป take charge สุดท้ายแล้วไอเดียที่มันกำลังจะออกอ่ะมันกลับโดนคัดแทน
ถูก
ทีนี้ถ้าเราจะพูดในมุมย้อนกลับมาที่ในความเป็นหัวหน้างานล่ะถ้าเราอยากจะให้คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความกล้าที่จะลองก่อนเนาะเพราะจริงๆแล้วถ้าหัวหน้าไม่กล้าลูกน้องก็คงไม่ตามอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อือหือ ไม่มีทางเออ
เราสามารถมีวิธีการยังไงได้บ้างในการที่เราจะมี
อือหือ
mindset หรือวิธีคิดต่อเรื่องนี้ยังไง
โอเคสมมุติเราอยากจะให้ลูกน้องลอง เราก็ต้องรู้ประเมินเนาะเราเป็นหัวหน้าเราต้องประเมินก่อนว่าไอ้เรื่องที่จะให้ลองอ่ะ
อืม อืม
ให้ลองได้แค่ไหนเราต้องมองว่าวันนี้การที่เรากำลังจะมอบหมายหรือว่าฝึกให้เขาคิดเราไม่อยู่ดีไปโยนโจทย์ที่มันใหญ่หรือเรื่องที่มันเสี่ยงมากแล้วเรารู้สึกว่าเรารับความเสี่ยงนี้ไม่ได้ เราเองในฐานะหัวหน้าก็จะกลัว แล้วเราก็จะต้องเข้าไป take charge แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราโยนให้เขาลองก่อนเป็นเรื่องที่โอเคเราประเมินแล้วต่อให้มันพลาดจริงๆก็ไม่เอฟเฟกต์มากแต่เขาฝึกจากเรื่องนี้ก่อนเพราะอะไรเราไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องแบบคิดไอเดียแต่เรากำลังสอนให้เขาฝึกคิดไอเดียเป็น
อืม
โยนโจทย์เล็กๆไป เรื่องที่ไม่เสี่ยงมากเรื่องที่ถ้าพลาดมาก็รับได้พอทำแบบนี้ครั้งที่หนึ่งแล้วเราแหละชื่นชม
อื
ชมให้เป็นเฮ้ยโอ้โหอ่ะไอเดียนี้ดีมากเราเห็นความตั้งใจความพยายามของเขาเฮ้ยลองทำตรงนี้มาดีมากเลยนะอะไรนะคือชื่นชมเขาว่าให้ถูกเรากำลังฝึกให้เขาคิดเป็น
ม
ฝึกให้เขามีความกล้า และทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเวลาที่เขากล้าเขาจะได้รับ reward บางอย่างต่อไปเขาจะเริ่มคิดภาพที่มันใหญ่ได้มากขึ้นเพราะหนึ่งเขามีประสบการณ์สองเขามีความมั่นใจตรงเนี้ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญในฐานะหัวหน้า
อันนี้ก็ฟังแล้วก็เห็นภาพเลยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือการที่เราต้องให้เวลา
ใช่
ในการให้เขาค่อยๆขยับทักษะตรงนี้ขึ้นมาเนาะทีนี้พอฟังอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันคือโอกาสในการสร้าง growth mindset ให้กับทีมงานของเราด้วย
อืม
ทีเนี้ยพอเราพูดมาถึงตรงนี้เรื่องของ growth mindset แล้วและแน่นอนมันก็จะมีลูกน้องหลายๆคนอาจจะมี fixed mindset หรือแม้กระทั่งตัวหัวหน้างานนะอาจจะ fix กับตัวเองด้วยนะ
อ่า
ถ้าเราอยากจะประเมินตัวเองเบื้องต้นอะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เรากำลัง fixed mindset อยู่หรือเปล่าที่เราไม่กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆพอมันจะมี checklist ให้เราเช็คตัวเองได้บ้างไหม
ในบทบาทหัวหน้าถูกไหมโอเคถ้าในบทบาทหัวหน้าปุ๊บเราลองดูว่าถ้าเรามี
ใช่
fix เนี่ยคือเรามองว่าทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างที่เราอะคิดเท่านั้นใช่ไหมคือเหมือนเราคาดหวังว่าคำตอบมันต้องออกมาเป๊ะอย่างที่เราคิดและอันนี้คือมันถูกต้องอย่างเดียวอันนี้แสดงว่าเรา fix เอาไว้เรียบร้อยหรือแม้แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่มันชัดแต่เรามีความเชื่อว่าคนเนี้ยเป็นได้แค่นี้เป็นได้แบบนี้โอ้ยเด็กคนนี้มันก็ ดีแต่พูด ไอ้คนนี้มันทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ พอเรา fix ตัวเราไปแล้วอะเชื่อแบบตายตัวไปแล้วว่าคนหนึ่งคนเป็นอย่างนี้แหละ งานหนึ่งงานมันต้องเป็นอย่างนี้แหละอันนี้เป็นตัวเช็คง่ายๆเลยว่าเราเปิดรับมุมมองอื่นอื่นๆไหมถ้าเรารู้ตัวแบบนี้แล้วหน้าที่ของเราคือกลับมาเนาะแล้วก็ลองเปิดในมุมที่เรารู้สึก safe มากขึ้น
อันนี้ก็น่าสนใจเนาะในมุมของคนเป็นหัวหน้าเนาะทีนี้ถ้าคนเป็นลูกน้องล่ะเรามีวิธีการเช็คยังไงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนแบบมี fixed mindset หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้เราก็พยายามแล้วนะเรากล้าแล้วนะแต่แค่หัวหน้าไม่รับไอเดียเรา
อือหือโอเคก็คือถ้าเกิด fix เมื่อไหร่ให้ดูพฤติกรรมของเราเนาะ fix คือเราจะไม่พยายามปรับแก้อะไรอีกต่อไปแล้ว เราจะรู้สึกว่า
อืม
solution ที่เราหามาเนี่ยมันได้แค่นี้แหละหัวหน้าเขาไม่ฟังเราหรอกเราทำไปก็ได้แค่นี้แหละอันเนี้ยคือให้ดูตัวเองอ่ะคือเมื่อใดก็ตามที่เราทำอะไรบางอย่างไปแล้ว
อืม
แล้วเราเหมือนตัดทางเลือกใหม่ๆหรือตัดความเป็นไปได้ใหม่ๆออกไปจากชีวิตเราเลยให้รู้เลยว่าตอนนั้นเราเริ่ม fix บางอย่างอยู่
มันคือมุมที่เราคิดเนาะว่า
ใช่
มันทำไม่ได้แล้วแหละมันได้เท่านี้แหละซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันเกิดจากอะไรมันก็อาจจะเกิดจากประสบการณ์ของเราที่โดนกรอบมานั่นแหละ
ถูก เจอแบบนี้มาเคยพูดแล้วมันก็ไม่ได้ก็เข้าใจได้นะซึ่งเราในฐานะคนทำงานเราก็เข้าใจได้ว่ามันก็เป็นธรรมดาที่พอเจอบ่อยๆเราจะรู้สึกเชื่อแบบนั้นแต่ความเชื่อแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เราแบบเติบโตได้เนาะ
อืม อืม
แล้วเอาจริงๆในบนโลกใบนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับความเชื่อนั้นน่ะ ไปนานๆน่ะตัวเราเองก็จะกลายเป็นคนที่ถูกแบบเรียกว่าอะไรถูกเทรนด์ถูกยุคสมัยถูกอะไรต่างๆแบบ
อืม
พัดพาและหลงลืมไปอ่ะ
จริงๆตรงเนี้ยอยากจะเสริมนิดนึงว่าการที่เราถูกสภาพแวดล้อมตีกรอบอะแต่เราอย่าไปคิดว่าเป็นเพราะคือเหมือนเราเพ่งไปที่สภาพแวดล้อมว่ามันเป็นตัวทำให้เราเป็นอย่างนั้นอะสุดท้ายเราต้องกลับมายืนหยัดที่ตัวเราให้ได้ด้วยว่าแล้วเราจะอยู่อย่างนี้หรอ
อืม อืม เออใช่
เราจะอยู่อย่างนี้หรอเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราแบบเลือกที่จะมองว่ามันเป็นเพราะสิ่งนั้นทำให้เราเป็นอย่างนี้อันนี้เราก็เริ่มฟิกกับตัวเองแล้วนะ
อ่ะถูก
ทีนี้เราจะถอยลงไปเรื่อยๆเลยแทนที่เราจะได้ก้าวหน้าคือโอเคเราอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าที่นี่แต่เราอาจจะมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองไปที่อื่นก็ได้เพราะฉะนั้นวิธีการปรับมุมมองตรงนี้มันก็เลยสำคัญมากเลย
อืม ใช่ใช่
แล้วถ้าในมุมเราเป็นเจ้านายเนี่ยนะคะเราจะมีวิธีในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยยังไงบ้างให้กับลูกน้องที่คนที่เขาอาจจะมีความหวั่นใจเนาะว่าเขาทำมาไอเดียเขาจะโดนคิวหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะซึ่งเมื่อกี้บอกมาเบื้องต้นแล้วว่าคือการให้เวลาแต่มันมีวิธีการอื่นๆด้วยไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม โอเค ต้องบอกว่าเราต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนการที่คนเนี่ยเขาไม่กล้าเสนอไอเดียหรือทำตัวเล็กหรืออะไรพวกเนี้ยมันเพราะอะไรหนึ่ง เขาขาดความมั่นใจในตัวเอง ขาด self-esteem เนาะไม่มีความมั่นใจไม่มีความมั่นใจในศักยภาพไม่มีแรงต่างดังนั้นเนี่ยเขาจะมองว่าทุกอย่างมันเป็นปัญหาไปหมดตัวเล็กไปหมดนั้นเราในฐานะหัวหน้าเราต้องโจทย์เราไม่ใช่แค่ว่าจะให้เขาทำงานเป็นแต่โจทย์เราคือการทำยังไงให้ดึงให้ความมั่นใจนี้ของเขาอะให้มันฉายออกมาเขาอาจจะไม่เคยถูกใครมองเห็นศักยภาพเลยก็ได้ดังนั้นเราในฐานะหัวหน้าคือคนที่จะไปทำให้เขาเห็นจุดนั้นซึ่งเราวิธีที่เราใช้คือ การชื่นชมการชื่นชมไม่ใช่ชมว่าเฮ้ยเก่งจังเลยสุดยอดมากอะไรก็ไม่ได้นะเพราะเคยไหมเวลาถูกใครชมว่าเก่งแล้วแบบ
จริงเหรอ
จริงเหรอกูเก่งอะไรวะอะไรเงี้ย
จะเอาอะไรจากฉันอย่างนี้
มึงจะหลอกใช้งานกู <laughs> ใช่ป่ะ
ความคิดลบขึ้นก่อนเลยนะเนี่ยดูเห็นไหม
เพราะยิ่งถ้าเกิดเราแบบ low self esteem อยู่แล้วอะรู้สึกแบบไม่มั่นใจตัวเองอยู่แล้วอะโดนชมนี่รู้สึกแบบมึงอยากได้การอะไรจากกูแน่ๆ แต่ว่าการชมคือเราชมไปให้เขาเห็นว่าเฮ้ยพฤติกรรมนี้ที่เขาทำ เนาะ สิ่งที่เขาตัดสินใจทำอันเนี้ยพี่เห็นเราตั้งใจค้นข้อมูลตรงนี้มากเฮ้ยเห็นความตั้งใจนี้ของเราเลยนะ มันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในตัวงานแต่เราเห็นว่าเฮ้ยความตั้งใจของเขาเป็นยังไงเขาได้ใช้คุณสมบัติดีๆอะไรเฮ้ยพี่เห็นความพยายามที่เราไปสื่อสารกับเพื่อนของเรามากเลยเห็นเราแบบโหทำงานเยอะมากตรงนี้พี่ชื่นชมมากเลยนะพี่เชื่อว่ามันจะเป็นฐานในการเติบโตได้คือพอเราให้คำชื่นชมเหล่านี้มันทำอะไร อย่างที่บอกเนาะคนที่ไม่กล้ามันเพราะว่ามันขาด self-esteem ดังนั้นการที่เราชื่นชมสิ่งนี้แบบจริงๆนะเราต้องเห็นมันจริงๆนะ มันจะช่วยทำให้ self-esteem มันค่อยๆโตขึ้นพอ self-esteem ค่อยๆโตขึ้นมันก็จะทำให้เขาอะความมั่นใจมันเริ่มกลับมาพอความมั่นใจมันเริ่มกลับมาปุ๊บสิ่งที่เราทำต่อคืออะไรให้โอกาสในการที่เขาได้ฝึกและให้เขามี achieve คือมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเขาอะเฮ้ยเขาเห็นไหมเขารับผิดชอบงานนี้เขาได้ทำอันนี้ปุ๊บแล้วมันทำได้ เฮ้ยเห็นไหมอันนี้ปุ๊บทำอะโอ้โห ถูกชื่นชมจากคุณสมบัติดีๆแล้วเห็นแล้วว่าเฮ้ยฉันทำอันนี้แล้วมันทำได้เว้ยเฮ้ยทำนี้แล้วมันเกิดผลเว้ยเฮ้ยอันนี้มันมีประโยชน์เว้ยแล้วหัวหน้าก็เห็นเว้ยมันจะค่อยๆเติบโตเราจะกล้าคิดมากขึ้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเซฟ ถูกปะเราจะกล้าคิดมากขึ้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยความคิดของเรามันถูกมองเห็นหรือถูกให้คุณค่า
จริงๆพอพูดมาอย่างเงี้ยเราเห็นประเด็นอย่างหนึ่งว่า ในใจของคนส่วนใหญ่อะมันจะมีความแบบ checklist เนาะการให้แต้มอะ
อืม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 
ซึ่งสมมุตินะว่าหัวหน้าให้แต้มบวกกับเราอะเราก็จะมีแต้มบวกในใจที่เราติ๊กอยู่ในใจละ
อืม
เช่นเดียวกันถ้าเขาให้แต้มลบกับเราคือด่าเราบ่อย <laughs> เราก็จะมีติ๊กแต้มแล้ว มาอีกแล้วอะไรเงี้ย
ไม่คุย ไม่อยากคุยกับมันเลยอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ซึ่งการที่เราจะเคลียร์ของเก่าได้หมายถึงว่าเคลียร์ของเก่าในใจได้อะแน่นอนคนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องใส่ของใหม่เข้าไปที่ดีๆให้เยอะๆถูกปะ
ใช่ ซึ่งต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ
ซึ่งต้องใช้เวลา
ไม่ใช่แบบโอ้ด่ามาตลอด10 ปีเลยค่ะวันนี้มาชมสักวันหนึ่งแล้วแบบไม่เห็นมันเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย ของเก่า10 ปีมันเยอะอยู่
อันนี้มีแบบมีคนส่งข้อความมาถามเราเหมือนกันว่า
อ่าฮะ
แล้วถ้าเราอยากได้พื้นที่ในการแสดงออกอะเราอยากได้พื้นที่ในการโชว์ศักยภาพหรือว่าเราอยากจะลองสิ่งใหม่ๆเรามีไอเดียนะแต่หัวหน้าปิดใจกับเราอะแล้วทำไงดีอะ
อืม โอ้คลาสสิก
ปัญหาคลาสสิก
<laughs> ต้องมาดูเนาะว่าไอ้การที่เขาปิดใจอ่ะปิดใจเพราะอะไร
อืม
มันอาจจะมาจากประสบการณ์เก่าที่เขาเคยเห็นว่าเราทำอะไรไปปุ๊บมันก็ไม่ตอบโจทย์หรือเปล่า
อืม
สมมุติถ้าเป็นแบบนั้นเรามาเคลียร์ใหม่ว่าเอ้ยแล้วกลับไปอ่านความต้องการของเขาเนาะหัวหน้าต้องการอะไรนะหัวหน้าบางคนเป็นสายที่ต้องการแบบความชัดเจนที่ผ่านมาเขาปิดใจกับเราเพราะอะไรเราพยายามอธิบายรายละเอียดเยอะไปหมดแต่เราไม่เคยให้ความชัดเจนอะไรสักอย่างไม่เคยบอกว่าเฮ้ยงานจะเสร็จเมื่อไหร่ผมจะรับผิดชอบยังไงหรือจะทำอะไร deadline timeline เป็นเมื่อไหร่แต่เราแบบเอาแต่บอกว่าตอนนี้งานเป็นแบบนี้แบบนี้เราใช้การสื่อสารผิดถูกไหมดังนั้นน่ะเราก็ไปอ่านความต้องการของเขาและเราก็ ค่อยปรับวิธีการในการที่จะเข้าไปแต่สิ่งหนึ่งนะก่อนที่มันสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะเริ่มจากการเติมความเชื่อตัวเองก่อนนะบอกตัวเองก่อนว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะสื่อสารได้ดีขึ้นได้ฉันสามารถสื่อสารให้เข้าไปถึงหัวใจหัวหน้าของฉันได้ มันต้องเริ่มจากความเชื่อนี้ของเราก่อน แล้วเราค่อยไปใช้วิธีการเหล่านั้นในการที่จะเข้าไปอยู่ในใจเขา
และถ้าสุดท้ายเขายังไม่ฟังเราล่ะ
สุดท้ายเขายังไม่ฟัง ก็กลับมาดูว่า
อันนี้พูดแทนท่านผู้ชมทางบ้าน
สมมติสุดท้ายท้ายสุดเขาไม่ฟังเราเลยไม่อะไรเลยก็ประเมินพิจารณา ว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกับเส้นทางชีวิตของเราเฮ้ยถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพูดไปมันคือสิ่งที่ใช่
ว่า
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับองค์กรมันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมแต่เขาไม่ฟังเราก็จะประเมินว่าเฮ้ยแบบโอเคฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับหัวหน้าหรือทีมแบบนี้ไหม culture แบบนี้ไหม มันก็เป็นทางเลือกของเราเนาะประเด็นคือถ้าเราได้ทำดีที่สุดเราได้จัดการอย่างดีที่สุดแล้วอะยังไงประโยชน์มันอยู่กับเรา หรือกับองค์กรที่เราจะไปอยู่แน่นอนถูกป่ะ แต่อย่าเพิ่งถอดใจเร็วให้กลับมาถามตัวเองก่อนว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความเชื่อบางอย่างที่เราปิดใจกับเขา
อันนี้ถามต่อไปอีกนิดนึงนะแบบจากประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงและคิดว่าผู้ชมทางบ้านน่าจะมีประสบการณ์นี้
อืม อืม น่าจะเจอแบบนี้เหมือนกัน
สมมุติว่า เราได้พื้นที่ในการแสดงออกซึ่งไอเดียละหัวหน้าก็ให้โอกาสเราละ
อืม
ปรากฏว่าพลาดเว้ย
อืม
ไอเดียมันเกิดความผิดพลาดขึ้นหรือว่าการไปทดลองทำแล้วมันพลาดขึ้นอย่างเงี้ยปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะออกอยู่ 2-3 เรื่องนะอย่างแรกคือโอเคไม่เป็นไรเราเปิดพื้นที่คุณลองแล้ว แล้วก็มันเฟลก็โอเคไม่เป็นไรอันนี้คือผ่านไปไม่มีอะไรแล้วก็มาถอดบทเรียนหรือเรียนรู้ร่วมกันเนาะ
อืม
ว่ามันเกิดจากอะไรในการที่ไอเดียนั้นใช้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันพลาดแล้วหัวหน้าซ้ำล่ะ
ซัดเหรอ <laughs> ใส่เข้าไปอีกดอกใช่ไหม
บางคนเอาจริงๆนะบางคนก็กลัวการที่ทำไปแล้วอะถ้าดีก็ดีไปถ้าไม่ดีแล้วฉันจะโดนอะไรไหมอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
เรารับมือกับเรื่องนี้ยังไงดี
โอเคคือหัวหน้าจะซ้ำไม่ซ้ำเนี่ยบางทีก็เป็น factor ที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้คือเราซ้ำตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยคมอ่ะอันนี้หล่อเลย
อ่ะจริงไหม
คือ
คือ ไม่รู้อะ เอาจริงๆนะต่อให้หัวหน้าไม่ซ้ำเราเราซ้ำตัวเองก็เจ็บหนักกว่าตราบใดก็ตามถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเราทำเต็มที่เราไม่ได้แบบทำแบบปล่อยปละละเลยเนาะแต่เราทำแบบ เฮ้ยฉันตั้งใจว่ะฉันรู้ว่าฉันได้ทำสิ่งนี้มาแล้วฉันคิดมาอย่างดีแล้วฉันได้เตรียมการทุกอย่างฉันได้แบบเรียนรู้อะไรต่างๆของฉันแล้วอะอย่างน้อยเราพูดชื่นชมตัวเองไปก่อน เขาด่ามาโอเค เขาให้ทำความเข้าใจเขาด่าเพราะอะไรหรือเขาแบบซ้ำเพราะอะไรเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะงานมันก็อาจจะไปเอฟเฟกต์ชีวิตเขามันอาจจะทำให้เขาแบบต้องเจ็บต้องอะไรต่างๆใช่ไหมเขาก็จะมันพอกลัวคนกลัวคนมันกังวลมันก็
อืม
ด่าไปบ่นไปโทษไปถ้าเราชัดกับตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วชื่นชมตัวเองกลับไว้
อืม
เฮ้ยฉันทำดีฉันได้เรียนรู้อะไรฉันได้ทำอะไรกลับมาเรียนรู้ learning กับตัวเองไม่ต้องคาดหวังว่าคนอื่นจะ
อืม อืม
ทำยังไงกับเรา
เอออันเนี้ยพูดอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะจะมีบางคนที่เอามีดตรงนั้นอ่ะมาแทงตัวเองซ้ำแล้วก็แทงเข้าไปอีกรอบ
แบบซึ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 บ
เออว่าเขาอุตส่าห์ไว้ใจเราอ่ะเราทำไม่ได้หรือแม้กระทั่งบางทีเจ้านายไม่ได้ว่าด้วยนะแต่เราอ่ะเก็บเรื่องเนี้ยมาคิดไม่หยุดเลยว่าเขาอุตส่าห์ไว้ใจเราแล้วอ่ะเราทำไม่ได้
นะ โอ้ ทำไมฉันทำพลาดอีกเนี่ยอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบจมอยู่กับความรู้สึกที่เราจะกลัวเนาะแล้วเราก็ไม่กล้าเดินต่อไปเรา move on จากสิ่งที่เราทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจเนาะทีนี้สุดท้ายแล้วถ้าวันนี้เราอยากจะก้าวข้ามการเติบโตของเราในเรื่องของการที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอ่ะมีอะไรที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้ไหมคะว่าถ้าในมุมของเราเป็นทีมงานก่อนเนาะวันนี้อะไรที่จะเป็นตัวปลดล็อกศักยภาพของเราให้เราสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการได้ไอเดียใหม่ๆมา
ใช่ จริงๆเป็นเรื่องที่พูดมาบ้างแล้วแต่ว่านี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในคลาสนะคลาส Transform Live Believe เนี่ยที่สอนอยู่เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องวิธีการและการที่เราพูด self talk ดีๆกับตัวเองคือการที่เราบอก ข้อความที่ดีใส่ลงไปในจิตของเรา
อืม
บางทีจิตเราความกลัวความกังวลมันทำให้เราแบบลงไปนอยง่ายหรือรู้สึกแย่ตัวเองง่ายเนาะนั้นบอกกับตัวเองลงไปย้ำกับตัวเองลงไปเฮ้ยฉันเห็นความตั้งใจในตัวเองฉันได้เรียนรู้และทำอย่างเต็มที่ฉันมีความสามารถฉันมีศักยภาพคือเราอ่ะต้องเป็นคนที่ใส่ข้อความดีๆเหล่านี้ลงไปในจิตของเรา
อืม อืม อืม
อยู่เสมอ ซึ่งเป็นเทคนิคที่มันง่ายมากนะไม่งั้นลองนึกดูนะทุกวันน่ะเราไม่รู้เราเติมข้อความอะไรลงไปในใจเราบ้างถูกปะ และข้อความเหล่านั้นน่ะมันจะสะท้อนออกมาผ่านวิธีคิดวิธีการทำงานผ่านการใช้ชีวิตของเราแล้วสื่ออะไรต่างๆมันก็มีแต่ข้อความที่บางทีมันก็เป็นลบเนาะ
อ่ะใช่ใช่
หรือคำที่มันแบบบั่นทอนจิตใจเราเนาะ
อืม
หรือบั่นทอนแบบความเป็นไปได้ในชีวิตอ่ะดังนั้นถ้าเกิดเราปล่อยไว้ชีวิตเราไว้อ่ะคือเราจะไปตามนั้นหมดเลย
อืม
นั่นคือเทคนิคที่เรียบง่ายมาก
ทีนี้บางคนอาจจะถามอีกว่าแล้ว self-talk มันต่างจากหลอกตัวเองไงอะ
โอเค self-talk ต่างกับหลอกตัวเองยังไงต้องถามว่าทุกวันนี้เราไม่ได้หลอกตัวเองเหรอ
เออ เฮ้ยน่าสนใจยังไงนะ
เราก็หลอกตัวเองอยู่ทุกวันอยู่แล้วปะ
ว่าเราหน้าตาดี
สมมุติเราบอกว่า
<laughs> ช็อตเลย
เรื่องจริงนะเรื่องจริง
โอเค
หน้าตาดีเรื่องจริง สมมุติเราทำงานพลาดแล้วเราบอกตัวเองห่วยเราก็กำลังหลอกตัวเองอยู่เราไม่ได้ห่วยเราแค่ทำงานพลาดเราแค่ไม่รู้เรื่องนี้แล้วเรายังทำเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราห่วยนี่ถูกปะแต่เราซ้ำตัวเองเราก็หลอกตัวเองอยู่ดังนั้น
อืม
การ self-talk ไม่ใช่การหลอกตัวเอง มันคืออะไรมันคือการที่เราอะย้ำเพื่อให้เราได้เห็นคุณสมบัติที่ดีที่เราอยากโฟกัสลงไปในจิตเราถามว่าเฮ้ยจะบอกว่าฉันมีความสามารถเนี่ยคุณเป็นคนไร้ความสามารถแบบ zero เลยป่ะล่ะ
อืม
ไม่มีทางไม่งั้นคุณไม่ได้ทำงานมาถึงตรงนี้หรอกคุณอาจจะทำงานพลาดคุณอาจจะอะไรต่างๆแต่คุณเป็นคนมีศักยภาพแต่พอเราไม่ค่อยเห็นในศักยภาพที่เราทำอ่ะมันเลยทำให้เราพลาดเยอะไงแต่พอเราบอกตัวเองซ้ำๆลงไปเฮ้ยฉันเป็นคนมีศักยภาพฉันเป็นคนมีศักยภาพมันเริ่มเห็นมากขึ้นฉันมีตรงนี้นี่หว่า ฉันมีตรงนี้นี่หว่า และสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยทำให้ self-talk ของเราไม่ดูเป็นการหลอกตัวเองเนาะคือการที่เรา self-talk เสร็จปุ๊บหาหลักฐานเพิ่มในแต่ละวันด้วยสมมติวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนมีศักยภาพตอนเย็นเราจะกลับมาปุ๊บนั่งเขียนโน้ตบันทึกก็ได้นะชอบเขียนโน้ตวันนี้เราเห็นเราได้ใช้ศักยภาพของเราในเรื่องอะไรนะอาจจะเป็นแก้ไขปัญหาในงานบางอย่างมันทำให้ self-talk ที่เราพูดว่ามีหลักฐานประกอบชัดเจนด้วยซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มันทรงพลังมากขึ้น
แปลว่าการที่เราจะพูดกับตัวเองให้ได้ดีเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันคือการที่เราจะต้องค้นหาและระบุคุณสมบัติที่ดีในตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่
ซึ่งเป็นคุณสมบัติจริงๆนะไม่ใช่คุณสมบัติแบบที่เรามโนขึ้นมา
ไม่ใช่แบบ ใช่
เพราะว่าจริงๆกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้อะเราผ่านเรื่องราวที่เราสามารถก้าวข้ามหรือว่าผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้แปลว่าเราได้ใช้คุณสมบัติดีๆบางอย่างในตัวเองแล้วแหละแต่พอดีเราไม่ได้โฟกัสกับมันเนาะเรามองไม่เห็นเราก็เลยไม่ได้พูดถึงมันว่าจริงๆมันมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตรงนี้มาประมวลหรือว่ามาใช้ในการแบบ reflect ตัวเองครั้งหนึ่งอะสะท้อนตัวเองครั้งหนึ่งเราอาจจะเห็นว่าเรามีคุณสมบัติดีๆที่สามารถบอกตัวเองได้อีกเยอะเลย
ใช่
แต่เราไม่ได้ทำเพราะว่าในชีวิตประจำวันพอเราเจอเรื่องไม่ดีเราไปจับเรื่องนั้นเยอะเราก็ self-talk เรื่องนั้นเยอะแหละก็คือเรื่องลบ
โอ้พลาดอีกแล้วแย่อีกแล้วเสียใจจังเลยทำให้พี่เขาผิดหวัง หน่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดเฮ้ยโอ้โหเราได้พี่เขาไว้ใจเราเฮ้ยเราได้ใช้ศักยภาพตรงนี้เราได้ทำตรงนี้โอเคเราได้เรียนรู้แล้วว่าเราผิดพลาดตรงนี้เรามีจิตที่อยากพัฒนาตรงนี้ให้ดีขึ้น
อืม
ชีวิตก็เปลี่ยน
ดีมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่า EP นี้นะคะ ทุกคนจะได้ประโยชน์เนาะแล้วก็เอาในส่วนที่เมื่อกี้โค้ชกิติได้พูดถึงเนาะก็คือการ self talk เนาะไปลองปรับใช้กันดูก่อนนะคะแล้วว่าถ้าใครอยากได้เทคนิคนะคะ
ครับ
เพิ่มเติมในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ปรับ mindset ตัวเอง แล้วก็นำไปสู่การปลดล็อกศักยภาพให้ตัวเองเกิดไอเดียใหม่ๆเนาะกล้าลองกล้าคิดกล้าทำอะไรใหม่ๆ ก็มาเจอกันได้นะคะในคลาสของเรานะคะ ซึ่งจริงๆโค้ชกิติเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในหลายๆศาสตร์เลยนะคะ โดยเฉพาะการสร้างศักยภาพแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ดีมากขึ้นเนาะก็สำหรับ EP นี้ค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ